ฝรั่งมารับกลับบ้านแล้ว thank you ป้าป้ามาหาเลย อืม <laughs> คักเนาะแย่หน่อย แม่บอกให้ขึ้นรถเมล์พะนา จมเมียสมน้ำหน้าขึ้นรถคือบ่ใส่เข็มขัดมารถเมล์บ่คือรถเจ้าของเดวซาน เอ่อวันนี้ ฉีดยา ไอเข้าเส้นแต่คนละจุดกับเคยฉีดนะฮะ ปวดสุดๆ อืม หลังจากนั้นก็นอน ขาชา สี่สิบห้า นาที แล้วก็กลับเข้าไปอูฟนิ่ง เดินสวนในคลังในในในทางเดินของโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย คนเฒ่าสองคนเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะไอ้บอเกษียณแล้วบอ อันค่อยเป็นหนุ่มน้อยกว่าหมู่เดินสวนเพิ่นนะเอ้ยจิปากใส่กันอยู่ คือคักเด้อ <laughs> กลับบ้านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ตอนนี้ขาชา อืม ปวดเหมือนเส้นพอง โดนอะไรฉีดเข้าไปในเส้นนะฮะ ไปจ้ะพี่น้องขากลับบ้าน กลับบ้านหาลูกหาเต้า อากาศยามแลง